เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
ลูกมีหลานชายเป็นลูกกรอก เรื่องเป็นดังนี้เจ้าค่ะ วันหนึ่งพี่สะใภ้ของลูก รู้สึกปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำขณะที่เข้าห้องน้ำ อยู่ๆก็มีก้อนเนื้อหล่นลงมากับพื้น
อืมโอ้
เขาตกใจมาก
ครับ
อยู่ๆก้อนเนื้อออกมา
ครับ
เขาตกใจแต่เขาต้องรู้ที่มันมาจากไหนมันไม่ได้มาจากทางอากาศนะ
ครับ
เลยเอาก้อนเนื้อก้อนนั้น สันนิษฐานที่ทำไง
มาตากแห้ง
เอามาตากแห้ง ทำยา
ครับ
ตากแห้งทางนี้ ใส่ขวดดองใส่โหลดอง เอามาดู
มาล้างน้ำ
เอามาล้างน้ำ ใกล้เคียง
ครับ
เอาก้อนเนื้อก้อนนั้นใส่โถส้วม
ฮะ
แล้วราดน้ำตามลงไปเลย
เออ
แต่ว่า ต่อมาสักครู่ก้อนเนื้อก้อนนั้น
ลอยขึ้นมา กลับขึ้นมา
ขึ้นมาอีก
เออ
ตกใจก็ รีบหยิบแล้วหยอดลงไปใหม่อีกที ราดน้ำไปอีกที ไอ้ก้อนเนื้อก้อนนั้นกระเด็นออกมาอีก
เออ
จากโถส้วม ก็หย่อนลงไปอีกทีนึง
เออ
คราวนี้ไม่พอเอาน้ำราดไปลงเอาทรายทับเลยดีกว่า
โอ้ย
แล้วก็เอาทรายทับและราดตามด้วยน้ำอีกทีหนึ่ง
เออ
กะเรียกว่าให้มัน
เข้าไปเลย ครับ
ลงไปซะเลย บัต ก้อนเนื้อก้อนนั้นก็ไม่ยอมลงแม้เอาทรายทับและราดน้ำตาม
โอ้
แถมกระเด็นขึ้นมาจากโถส้วมอีกโอ้
เออ
ระวังเถอะ 750,000 คนจะเจอสภาพอย่างนี้ คราวนี้เห็นเป็นร่างเด็กยาวประมาณ8 นิ้ว
เออ แบบนี้
นี่มั้ง มีแขนมีขามีตาดำๆ2 จุดตัวขาวเหลือง เขาเลยรีบออกจากห้องน้ำแล้วก็ไปนั่งใต้บันไดเพื่อตั้งสติ หยิกมือตัวเองว่า
เออ
โอ้นี่มันเรื่องจริงหรือโดนผีหลอก
ครับ
แล้วก็กวักมือเรียกเพื่อนบ้านในมาหา
ครับ
แล้วบอกว่าให้ช่วยเขาไปดูอะไรในห้องน้ำหน่อย <laughs> หญิงเพื่อนบ้านต้องเข้าไปดูบอกว่าเป็น
ลูกกรอก
ลูกกรอก โอ้
เราตื่นเต้น
เหนื่อย ตัวลูกเองเนี่ยพี่ชายและญาติก็รีบขับรถจากที่ทำงานมาดู
ครับ
ปะโธ่ไม่ยอมลงนะ
ครับ
เห็นเลือดเต็มห้องน้ำ ลูกอยากรู้อยากเห็นก็เลยเข้าไปจ้องไกลๆเห็นมีแขนมีขามีตาดำๆสองจุด
ครับ โอ้
พี่ชายก็ลูก จึงตั้งชื่อให้ว่าชื่ออันไหนเราตั้งสิ
ชื่อ
กระเด็นออกมาเนี่ย ถูกต้องจะชื่อเก่งโอ้โหเก่งยังเลยเนี่ยที่ทายถูก
ครับ เงอเก่ง
ชื่อว่าเก่งเพราะว่า
เก่งมากกระเด็นมา <laughs> ออกมาได้
โอ้โหเก่งมากเลยเนี่ย เพราะแม่พยายามเอาลงโถส้วมเท่าไหร่ก็ไม่ยอมลง พี่สะใภ้ยังเล่าว่า เขาไม่คิดว่าเขาท้องเลยนะ บางวันท้องเขาก็โต
อืม
บางวันท้องเขาก็แฟบ
ครับ
แล้วเขาก็มีรอบเดือนปกติ ไปตรวจที่คลินิกก็ไม่พบ ว่าท้องเจ้าค่ะ
อืม
เขาบอกว่าก่อนที่จะแท้งเด็กลูกกรอก เดือนนี้เขามีรายได้จากทำผมเกือบ100,000 บาทต่อเดือนเจ้าค่ะ ซึ่งเป็นรายได้ที่มากผิดปกติ
ครับ
เนื่องจากว่าพี่ชายและพี่สะใภ้ไม่มีบุตร ก็เลยรับเอาหลานมาเลี้ยง ตอนเช้าเวลาหลานๆจะไปโรงเรียน หลานจะยื่นมือขอตังค์พี่ชายและพี่สะใภ้ มีอยู่วันหนึ่งขณะที่หลานขอตังค์อยู่ อยู่ๆพี่ชายก็เห็น
อีกมือหนึ่งโผล่มาด้วย <laughs>
มือของเด็ก แบมือมาขอตังค์ด้วยเช่นกันเอาละ
เออ
แต่ว่า โชคดีที่เห็นแค่ฝ่ามือเท่านั้น
โอ้
นี่แต่เห็น มาหัวด้วยตัวด้วยอะไรจะเกิดขึ้น เขาประหลาดใจเอ๊ะมือใคร
ครับ
แต่เขาก็นึกในใจว่าต้องเป็นเก่ง
ครับ
ลูกชายเขาที่เป็นลูกกรอกแน่ๆเลย ต่อมาปีเศษๆเขาก็เอะใจว่าทำไมเดี๋ยวนี้ไม่เห็นเก่งมาแบมือขอตังค์
เออ
คือแสดงว่ามาขอบ่อยๆแต่ว่าพอปีเศษๆผ่านมาหายไป
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยไปเปรยกับภรรยาเขาว่า ให้ไปถามพระ
อืม
พระท่านก็บอกว่าถูกคนอื่นเรียกตัวไปใช้งาน
เออ
แล้วท่านก็ทำพิธีให้คนอื่นเอาไปใช้งานไม่ได้
ครับ
คือพระบอกว่ามีคนอื่นเรียกเอาไปใช้งานและเลยท่านประกอบพิธี
ครับ
ให้ใครๆเรียกเอาไปใช้งานไม่ได้
ครับ
นี่ตามที่เขาว่าอย่างนี้นะ
ครับ
อยู่มาคืนหนึ่งน้องเก่งก็ไปเข้าฝันพ่อเขา บอกให้พ่อเขารีบตื่นแล้วไปช่วยเขาด้วย เก่งไปเข้าฝันพ่อน่ะ
ครับ
พ่อจ๋า ช่วยหนูด้วย คำถาม
ครับ
ทำไมมาเข้าฝันทั้งชื่อเก่งอย่างนั้นเนี่ย ให้พ่อช่วย
<laughs>
อ่ะซีกนี้ก่อนนะ
ครับ
ซีกนี้เก่ง
อืม
<laughs> ถูกก็จับตัวไว้ไม่เก่งแล้วซีกนี้
เก่งแต่ชื่อครับ
เก่งแต่ชื่อ <laughs> ทำไมอ่ะ มีผู้เก่งกว่า
ครับ
ถูกต้องจ้ะ
ครับ
แต่ผู้ที่เก่งกว่านั่นคือ <laughs> หนู
หนู
เขาโดนหนู หนูคาบไปติดอยู่ที่ท่อแอร์
อ๋อ
คาบ ร่างเขาเนี่ย เลยรีบไปบอกพ่อ โอ้ พ่อก็เลยเอาไฟฉายส่อง
ครับ
พบว่าร่างเขาติดอยู่ที่ท่อแอร์จริงๆเก่งทางเข้าฝัน
ครับ
แต่ไม่เก่งทาง สู้กับหนู <laughs> แม่ม้ายังติดเสือ
ครับ
ลูกกอกเตะหนูไม่ได้
ครับ
มีอยู่อีกครั้งหนึ่งเอาละครั้งนี้
ครับ
เดี๋ยวเตรียมสันนิษฐานให้ดี
ครับ
พี่สะใภ้ลูกตื่นขึ้นมารู้สึกกับตัวเองปวดหัวมากๆปวดหัวไม่รู้สาเหตุ พอไปทำความสะอาดที่เตียงนอนปรากฏว่า แม่ปวดหัว
ครับ
ไม่รู้สาเหตุ แต่พอไปทำความสะอาดที่เตียงนอนปรากฏว่าเห็นร่างลูกกอก
เออ
เจอ มดกัดที่หัว ก็เลยนำร่างลูกกอกไปปัดมดออกให้หมด นี่มันมีแล้วมันเป็นภาระอย่างนี้เห็นไหม และตัวเองก็หายปวดหัวทันทีเลย เรื่องมันมีเหตุเห็นไหม เก่งจริงๆพี่สะใภ้ลูกมีลูกกี่คนกี่คนก็แท้งเจ้าค่ะ ขณะไปทำเด็กหลอดแก้ว 2-3 ครั้งก็ทำไม่ติด
ครับ
น้องเก่งจะมาเข้าฝันพี่ชายลูกตลอด
ครับ
มาตอนน้องเก่งเด็กๆทุกครั้งที่พี่ชายลูกทานข้าวเขาจะตักออกมาบางส่วน เอาไว้ข้างๆให้น้องเก่งทานด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้น้องเก่งก็อายุได้18 ปีแล้วเจ้าค่ะ ไม่ค่อยจะได้ทราบข่าวกับตัวเกี่ยวกับตัวเขาเลย
อ๋อ
อยากทราบข่าว
ครับ
ตัวลูกเองเป็นโรคไทรอยด์ชนิดเป็นพิษ ของลูกโตมากหายใจไม่สะดวก บางครั้งถึงก็ต้องเงยหน้าหายใจด้วยปาก ลูกจะต้องเจาะเลือดตรวจความเข้มข้นของเลือดทุกๆเดือน จากทุกเดือนก็ทุก2 อาทิตย์
โอ้
ลูกทานยาเป็นปีๆเจ้าค่ะ
ครับ
เบื่อการทานยาลูกจึงเลือกวิธีผ่าตัดเจ้าค่ะ แต่ทำการผ่าตัดไปแล้วเป็นเวลา13 ปี
โอ้
ตอนนี้ที่คอก็มีรอยแผลผ่าตัดเจ้าค่ะ
ครับ
แล้วคอก็ปูดออกมา
อ๋อ
คอก็ปูดออกมาเหมือนลูกกระเดือก
ครับ
เพื่อนหลายคนทักว่า ผ่าตัดแล้วทำไมคอยังโตขึ้นมาอีก บอกตรงๆว่าไม่ชอบถ่ายรูปเจ้าค่ะไม่อยากให้เห็นรอยแผลที่คอ
ครับ
ครอบครัวลูกมีคนตกน้ำตายหลายคน
อืม
พี่ชายคนที่สองลูกเขาตกน้ำตายตั้งแต่ประมาณอายุ3 ขวบ ลุงเล่าให้ฟังว่าเห็นพี่ชายเดินผ่าน และเห็นมีเงาดำๆค่อมตัวเขาแต่ก็ไม่ได้ใส่ใจ พอช่วงสายๆมาพบว่าพี่ชายตกน้ำตาย ในสภาพหัวทิ่มบ่อเจ้าค่ะ ตอนอายุ3 ขวบนะ
ครับ
และลูกยังจำได้ว่าลูกมีหลานสาวเป็นลูกสาวพี่ชายคนโต ตายในสระที่ไม่ลึก งมหาศพกันอยู่ตั้งนานก็ไม่เจอเอาไม้ยาวๆควานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ครับ โอ้
แต่พอจุดธูปบอกเท่านั้นศพก็ลอยอืดออกมาจากใต้สะพานเล็กๆเจ้าค่ะ
ครับ
แม่ลูกเตือนลูกตลอดเวลาว่าห้ามเดินทางเกี่ยวกับน้ำห้ามเล่นน้ำคนเดียว ลูกอาจจะตกน้ำตายเป็นรายต่อไป
ครับ
คำถามน้องเก่งทำกรรมอะไรมาถึงได้เกิดมาเป็นลูกกรอก และเป็นมากี่ภพกี่ชาติแล้วเจ้าคะ พ่อแม่ปัจจุบันเคยทำกรรมอะไรกันมาถึงได้มาเป็นพ่อแม่ลูกกรอกในชาตินี้
ครับ
ทำไมทั้งสองคนยังมีลูกยากมากๆตัวลูกเองเคยทำบุญสร้างองค์พระทำบุญหอฉันให้น้องเก่ง ไม่ทราบว่าเขาได้รับบุญหรือเปล่าเจ้าคะเขาอนุโมทนาบุญเป็นหรือไม่ เขาใช้ชีวิตอย่างไรบ้างไปเที่ยวตามประสาลูกกรอกหรือติดตามพ่อไปทำงาน ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างเจ้าคะโดนคนอื่นเรียกตัวไปใช้งานอีกหรือเปล่าเจ้าคะ รู้สึกจะมีความรู้นะเนี่ย
ครับ
บุพกรรมอะไรที่ทำให้ลูกต้องมาเป็นไทรอยด์ชนิดเป็นพิษ แถมมีรอยแผลเป็นที่คอตลอดชีวิต และไทรอยด์ของลูกจะกำเริบขึ้นมาอีกไหมเจ้าคะ บุญใดที่จะทำให้หมดกรรมนี้เจ้าค่ะ ทำไมหลังการผ่าตัด เสียงลูกก็แหบแห้งไปโดยปริยายเป็นเพราะกรรมอะไรเจ้าค่ะ พี่ชายลูกและหลานสาวที่ตกน้ำตายคือทำบุพกรรมอะไรมาเจ้าคะ ถึงได้มาตายตั้งแต่เด็กๆโดยเฉพาะหลานสาวคนนี้ทำไม สระน้ำก็เล็กๆแต่หาไม่เจอ สระน้ำสระนี้เคยมีเด็กตกน้ำตายก่อนหน้านี้ด้วยเจ้าค่ะ
ครับ
ลูกสร้างพระธรรมกายประจำตัวให้เขาทั้งสองไม่ทราบว่าเขาได้รับหรือเปล่าเจ้าคะ จะทำอย่างไรเขาถึงจะได้หลุดพ้นจากกรรมตกน้ำตายตั้งแต่เด็ก เพื่อนร่วมห้องลูกที่อเมริกาเป็นชาวไต้หวัน เขารักบุญมากช่วยงานที่ศูนย์ทุกอย่างทำอย่างเต็มที่เต็มกำลัง ทำไมเราถึงได้มาเจอกันเขาและลูกเคยสร้างบารมีมากับหมู่คณะหรือเปล่าคะอ๋อนี่มาจากซีแอตเทิลอเมริกา
อ๋อ ครับ
เอามาฟังฝันในฝันกัน น้องเก่ง มีกรรมทำแท้งมาก่อนจ้ะ
เออ
เอาละเตรียมให้ดี 750,000 คนเตรียมมาไว้
โอ้
เรื่องมีอยู่ว่า เคยเกิดเป็นผู้ชาย แล้วก็ได้มีแฟนสาว ต่อมามีท้อง แต่ยังไม่พร้อม จึงให้แฟนทำแท้งก็เป็นเหตุผล
ครับ
เดิมๆมาแหละ ได้ใช้กรรมประเภทนี้คือเป็นลูกกรอกมาหลายรอบแล้วจ้ะ เมื่อตายตั้งแต่เด็กในท้องแม่ ก็จะกลายเป็นผีเด็ก
ครับ
เฝ้าร่างตนอยู่ จนกว่าจะหมดรอบกรรมในแต่ละครั้งแล้วก็ไปเกิด เข้าใจป่ะจ๊ะเนี่ย บางตอนก็จากผีเด็กๆค่อยๆโตเป็นผีหนุ่ม
ครับ
ตามทันไหมจ๊ะ
ทานครับ
คือจากผีเด็ก พอตายแล้วเป็นผีเด็กแล้วก็เฝ้าร่างตน พอหมดกรรมตอนช่วงนั้น
ครับ
ตอนเป็นผีเด็กก็ไปเกิดใหม่
ครับ
แล้วก็ตายแบบเดิมอีกแล้วมาเป็นผีเด็ก
ครับ
แล้วก็ ไปเกิดใหม่ ตอนเป็นผีเด็ก หรือจากผีเด็กค่อยๆโตเป็นผีหนุ่ม แล้วถูกอาจารย์วิทยาธรเรียกไปใช้ บางตัวก็หมดรอบกรรมไปเกิดใหม่แล้วก็ถูกทำแท้งอีกจนกว่าจะหมดกรรมมันมีเยอะแยะ 750,000 เตรียมมาไว้
ครับ
พ่อแม่ในปัจจุบันมีกรรมใกล้เคียงกันกับลูกกรอก เรื่องมันอยู่ว่า ในอดีตทั้งสองก็เป็นสามีภรรยากัน ต่อมามีท้อง
ครับ
แต่ยังไม่พร้อมเพราะชาตินั้นยากจน
ครับ
จึงให้ภรรยาไปทำแท้ง แต่ต่อมาสงสารลูกและสำนึกผิด จึงทำบุญอุทิศไปให้เด็กที่ถูกทำแท้งอยู่เป็นเนืองนิด
ครับ
ด้วยบุญและบาปนี้จึงทำให้มีลูกเป็นลูกกรอก
อ๋อ
ที่มีลูกยากเพราะกรรมปาณาติบาต
ครับ
ในชาติเดียวกันนี้ ทั้งคู่ได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมยากจน ชอบจับ ปลามีไข่เต็มท้อง
อ๋อ ครับ
เอาไว้กิน แล้วก็เอาไว้ขายคือทำไข่ปลาขายด้วย
โอ้
ไหนใครทำไข่ปลาขายมั้งเนี่ย
ไม่มีครับ
กรรมทั้งสองนี่มารวมกันในชาตินี้จึงมีลูกยาก แล้วก็มีลูกกรอก
อ๋อ ครับ
ลูกได้ทำบุญอุทิศไปให้น้องเก่งน้องเก่งก็ได้รับบุญแล้วจ้า ประจวบเหมาะกับน้องเก่งก็กำลังจะหมดรอบกรรมและต้องไปเกิดเป็นลูกกรอกอีก
โอ้
แต่ด้วยบุญนี้จึงทำให้น้องเก่งมีสภาพที่ดีขึ้น
ครับ
ยังไม่ได้ไปเกิดใหม่ แต่ได้ไปเกิดเป็นภูมิเทวา
อ๋อ
และยังไม่ต้องไปเกิดไปเป็นลูกกรอกใหม่อีกรอบ แต่ถ้าหมดบุญที่อุทิศไปให้นี้เมื่อใดก็จะต้องไปเกิดเป็นลูกกรอกอีกเพราะยังไม่หมดกรรม
โอ้
ตามทันไหม
ทานครับ
ตอนนี้น้องเก่งเป็นภูมิเทวา อยู่ในบ้านนั่นแหละ
โอ้ <laughs>
ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆพ่อแม่จ้ะ
ครับ
โตแล้วแต่ยังไม่มีแฟน
<laughs>
แล้วก็ ตอนนี้ไม่ต้องถูกใครเรียกไปใช้งาน
ครับ
เพราะว่าเป็นภูมิเทวาชั้นดีไม่ใช่เป็นผีกระจอก
ครับ
แต่เนื่ออาจารย์วิทยาธรหรืออาจารย์มนุษย์จะเรียกใช้เหมือนตอนเป็นผีนะไม่ได้
ครับ
เพราะไม่ต้องไปอยู่ในอานัตของใคร
ครับ
ที่ลูกเป็นไทรอยด์เป็นพิษจนคอใหญ่และถูกผ่าตัดมีแผลเป็นที่คอเพราะเศษกรรม ทำร้ายร่างกายด้วยความโกรธ
อืม
เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยที่ลูกเกิดเป็นผู้ชายน่ะ มีภรรยา แล้วก็ได้มีปากเสียงกันอยู่เป็นประจำ ด่าว่ากันรุนแรงทั้งสองฝ่าย บางทีก็ทะเลาะกันโวกเวกโวยวายเสียงดัง ครั้งหนึ่งด้วยความโกรธ เลยบีบคอภรรยาจนหายใจไม่ออก
โอ้
ทรมานมาก แต่ไม่ตาย
ครับ
ด้วยกรรมที่มักโกรธด่าว่าหยาบคายแม้กลางตลาดกับกรรมบีบคอ ก็เลยทำให้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
อืม
แล้วก็ถูกผ่าตัด
ครับ
แล้วก็กรรมเจ้าชู้ก็มาเป็นผู้หญิง เมื่อผ่าตัดแล้วเสียงจึงแหบแห้งเพราะกรรมนี้แหละจ้ะ
ครับ
พี่ชายตกน้ำตายเพราะอดีตชาติตัวพี่ชายเคยมีภรรยาและมีลูกด้วยกัน ต่อมาภรรยาหนีตามชู้ไป ตัวเองก็โกรธ
ครับ
เลยเอาลูกไปทิ้งน้ำ
อ๋อ
ตอนนี้ได้ไปเกิดใหม่นานแล้วจ้ะ
ครับ
หลานสาวตกน้ำตายเพราะกรรมในอดีตตอนที่ตัวมีท้องและแฟนหนีไป
ครับ
ถูกพ่อแม่ดุด่าว่ากล่าว จนตัวเก็บกด แล้วเกิดความเครียด
ครับ
ได้เลี้ยงลูกจนลูกโตได้1 ขวบก็ยังถูกด่าว่าไม่จบ ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ เลยพาลูกสาวกระโดดน้ำตายไปด้วยกันจ้ะ
เออ
ตอนตายใหม่ๆหาศพไม่เจอเพราะ ว่าใจกระวนกระวายจ้ะ
อ๋อ
เลยหาไม่เจอใจไม่สงบ
อ๋อ
ไม่ได้มีผีอะไรมาฉุดหรือบังไว้ แต่พอไปจุดธูปแล้วทำให้ใจสงบ
อ๋อ
ศพก็เลยขึ้นอืดมาเองไงแหละ
อ๋อ
ตายแล้วก็ไปเกิดใหม่แล้วจ้ะ
ครับ
ลูกและเพื่อนเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมา แบบเป็นผู้นำบุญยอดกัลยาณมิตรมาคล้ายๆในชาตินี้แหละจ้ะ
ครับ
ให้ทำต่อไปเพราะได้ทำอย่างนี้มาหลายชาติแล้วจ้า
สาธุ
นี่ก็เป็นเรื่องราว เคสสตี้สั้นๆคืนนี้